พันตำรวจเอกอนุวัฒน์ รักเจริญ ผู้กำกับสภ.ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พร้อมคณะกรรมการตำรวจสภ.ศรีสัชนาลัย และตำรวจจิตอาสา ตั้งโต๊ะแจกหมวกนิรภัยให้กับประชาชนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่มีหมวกนิรภัยสวมใส่ บริเวณหน้าจุดบริการจราจรหาดเสี้ยว และหน้าจุดตรวจตำบลท่าชัย โดยพันตำรวจเอกอนุวัฒน์เปิดเผยว่าในช่วงสงกรานต์นี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายลดอุบัติเหตุและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยในพื้นที่สภ.ศรีสัชนาลัย อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากผู้ใช้รถจักรยานยนต์ และส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตเกิดจากการไม่สวมหมวกนิรภัย ทางสภ.ศรีสัชนาลัยและคณะกรรมการตำรวจของสภ.ศรีสัชนาลัยเล็งเห็นความสำคัญจึงจัดทำโครงการถนนปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรขึ้น โดยช่วงแรกได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลกับประชาชน ต่อมาช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ 2 ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน ช่วยจัดหาหมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐานมามอบให้เบื้องต้น 400 ใบสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชนฟรี เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์ โดยจะดำเนินการแจกไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ จากนั้นจึงจะใช้มาตรการทางกฎหมายจับปรับตามระเบียบต่อไป อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนชาวศรีสัชนาลัยที่ใช้รถใช้ถนนเดินทางในช่วงสงกรานต์คำนึงถึงความปลอดภัยในการขับขี่รถและขอให้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
แจกฟรีเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกครับให้เขาได้มีจิตสำนึกว่า ขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ถ้าบังคับใช้กฎหมายแล้วก็จะต้องมีการปรับนะครับปรับตามรูปแบบนะครับตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ สถานีตำรวจภูธรศรีสัชนาลัยนะครับคิดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะค่อยๆนะครับเป็นการค่อยๆสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับโดยเฉพาะจากรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งคนทั่วไปก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่ค่อยอยากสวมหมวกนิรภัยเพราะว่ามันไม่สะดวกมันอึดอัดนะครับแต่เราจะต้องสร้างนิสัยนะครับปลูกฝังให้เขาเห็นความสำคัญของหมวกนิรภัยนะครับแล้วในช่วงสงกรานต์นะครับนี้ผมก็ทางสถานีตำรวจภูธรศรีสัชนาลัยและกตตรสภ.ศรีสัชนาลัยก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับผ่านในเขตพื้นที่สภ.ศรีสัชนาลัยหรือเดินทางไปที่ใดก็ตามนะครับให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ